ครับผมช่องไอป่าน1994นะครับ วันนี้จะมาให้ดูความแตกต่างของโช๊คเบอร์1กับเบอร์8ของ cambo นะครับแล้วก็ใส่โตงเตงนุ่มเนาะ นี่โตงเตงนุ่มของ GS1 นะครับแล้วก็ cambo ปรับ8ระดับนะครับแล้วก็มีกันโคลงเนาะ แล้วก็ปรับไปที่เบอร์1นะครับแล้วผมจะขย่มรถให้ดูเนาะว่าเบอร์1กับเบอร์8มันต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's
อันนี้คือเบอร์1นะครับก็คือมันจะยวบเลยเนาะก็คือเหมือนคล้ายเหมือนโช้คเดิมนะมันจะนิ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อย เดี๋ยวผมมาปรับเป็นเบอร์8นะครับให้ดูความแตกต่างเนาะ
Savannah. We'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเบอร์8จะเป็นยังไงนะครับ
Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will
เบอร์1กับเบอร์8นะครับต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ
for the people, for the
เรื่องลองการใช้งานเดี๋ยวผมมาพูดถึงคลิปหน้านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าเบอร์1กับเบอร์8นะครับใส่ในโตงเตงด้วยนะครับโตงเตงนุ่มเนาะของนาวาร่า NP300 เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ